สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับช่องโป๊ยเซียน Channel อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้จะออกมาแบ่งท็อปเกรด VIP ดำมุกทองนะครับท็อปเกรด VIP ดำมุกทองตามในคลิปดูนะครับหนังดำตะเกียบเหลืองปลายชายน้ำสีเหลืองนะครับนั่นหมายถึงมีสายเลือดของ Yellow Copper Galaxy นะฮะหางนี่เวอร์วังอลังการนะครับโคตรเด้งเลยนะฮะหางใหญ่นะครับหางใหญ่สวยตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะเอามาเปิดหรอกนะครับคิดว่าจะเอาไว้ยืนสายที่ฟาร์มของผมนี่แหละนะฮะแต่คือ ลองเอามาเปิดดูแล้วกันนะครับเผื่อใครที่กระหายในสายมุกทองนะครับเผื่อใครชอบเผื่อใคร ทุนหนักนะครับก็จัดไปนะครับเปิดแรงหน่อยนะฮะเปิดแรงหน่อยเปิดแรงหน่อยเพราะว่าดูตามคลิปแล้วกันนะครับสวยนะครับปลาตัวนี้สวยมากนะฮะ หนังนี่แบบดำปีไม่มีตะข่ายนะครับหนังดำไม่ติดตะข่ายปลาประเภทนี้ปลาลักษณะนี้นะฮะจะฟอร์มถังสีขาวถังสีแดงถังสีชมพูนะครับถังสีอะไรก็ยังดำเหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกับภาชนะที่ใส่นะฮะอันนี้คือดำจริงๆนะครับดำสวยเลยล่ะดูกระโดงดูชายน้ำดูนะฮะดูสวยมากนะครับจุดเด่นที่ชัดที่สุดของปลาตัวนี้คือหางนะครับหางใหญ่หางสวยมากนะฮะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บหน่อยแต่จบแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวเมียกันครับผม นี่ดูตัวเมียครับผมตัวเมียดูนะฮะมุกไม่รู้จะขึ้นตรงไหนแล้วเพื่อนๆนะครับขนาดปลาก็ประมาณ 1.4 1.5 นะฮะหนังดำปีไม่แพ้ตัวผู้เลยนะครับเผลอๆจะเยอะกว่าตัวผู้อีกนะฮะเรื่องมุกเนี่ยนะฮะมุกแน่นมากนะครับเป็นวัตถุดิบที่จะเอาไปตีเป็นละอองดาวในรุ่นลูกนะครับถ้าใครเอาไอ้ตัวผู้ตัวแรกไปด้วยแล้วก็เอาตัวเมียตัวนี้ไปเข้าด้วยเนี่ยเป็นปลาคอกเดียวกันนะฮะผมรับรองผมการันตีว่ารุ่นลูกนี่มีละอองดาวแล้วก็จับแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับมีเลือดของ Yellow นะฮะซึ่งไงเลือด Yellow มุกทองเนี่ย มันยังไม่ได้เกลื่อนในตลาดนะครับมันยังไม่ได้เกลื่อนในตลาดมันยังทำได้ยาวๆเลยนะครับใครชอบก็ราคาใต้คอมเมนต์นะครับจะยกจะแยกกับตัวผู้ตัวแรกก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ผมแนะนำว่าจะเอาถ้าจะเอาก็เอาเป็นคู่ไปนะครับเอาเป็นคู่ไปเอาไปตีสายตรงเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาทางส่งทางสายอีกนะฮะเอาเป็นคู่ไปเลยนะครับราคาก็ยังคุยกันได้อีกนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่อยากจะซื้อหนักๆนะครับผมมี ตัวไม่ลอกนะครับตัวไม่ลอกในคอกเนี่ยมาเปิดให้กัน4คู่แล้วกันนะครับมาเปิดกัน4คู่สำหรับท่านที่ต้องการจะเอาสายเลือดไปทำนะครับรุ่นลูกก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาลอกสวยๆแบบนี้เหมือนกันราคาก็เปิดให้แบบจับต้องได้นะครับไอตัวไม่ลอกเนี่ยเดี๋ยวผมมีให้เลือก2แบบนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับแบบแรกผมจะให้เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ลอกดำนะฮะแล้วก็ตัวเมียที่ไม่ลอกไปนะครับรุ่นลูกออกมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ลอกจะดีกว่าการที่เอาตัวไม่ลอกกับตัวไม่ลอกไปตีกันนะครับเพราะว่าตัวผู้มันมียีนด้อยอย่างเห็นได้ชัดนะครับรุ่นลูกจะออกมาดีกว่านะครับดีกว่าเอาตัวไม่ลอกไปเข้ากันเองนะครับอันนี้ส่วนของ ตัวไม่ลอกนะครับในส่วนของตัวไม่ลอกหางก็จะมีแหว่งบ้างอะไรบ้างก็อย่าว่ากันนะครับมันเป็นปลาจากบ่อรวมนะครับใครชอบใครต้องการสายเลือดนะครับราคาจับต้องได้รายละเอียดที่ใต้คอมเมนต์นะครับเปิดได้แค่4คู่ทั้งไอชุดไอตัวไม่ลอกกับตัวลอกเมื่อกี้แล้วก็ชุดเนี้ยรวมกันนะครับผมให้แค่4คู่ใครสนใจก็ทักมาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามในทางช่องโป๊ย’เซียน Channel ด้วยสวัสดีครับ